สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวัวเดินทุ่งนาหน่อย วันนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะ ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้ว ถือกระติกน้ำด้วย มามาตามมา ย่างไว้ไว้ที่ลงของที่โตมนะ ได้ละพวย
อยู่ในอุ้มอุ้มอุ้มแก้นบ่แม่นบ่
ผมมีกล้วยเฮ้าเลยบ่ โอ้นี่นอน ไปไปห้องที่ใส่ เดี๋ยวยางไปเบิ่งกัน มายางมา บรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนา โอ้ยจะงามอยู่เด้เนี่ย เขาออกไม่จะ คุณใส่ได้อยู่เด้ว่าเขาบ่ โอ้เป็นตังไงอยู่ ผมมันเหลื่อมอยู่ มีงานมีโอกาสได้อยู่ได้แม่มันสมบูรณ์ เอาไว้ไว้ที่ล่ะ อะไร ไป ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย เนี่ยกลับมาอยู่บ้านก็อย่างนี้แหละ เดินตามวัวตามควาย ไม่มีอะไรทำมีแต่วัวผมหมดเลย
อืม
หมดใช่หมดเลย ทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนานี่ทุ่งนาพ่อพ่อตาแม่ยาย
ใจเย็นๆ
ทุ่งนาพ่อตาแม่ยายมีภูเขาด้วย
ที่จริงนะแสงมันฝั่งนู้นอาจจะสวยคุณดูดิเพราะมันไม่ได้นี่
ก็มันไม่ย้อนแสง
เอออันนี้มันย้อนแสง
เห็นไหม
ไปรัดดิคุณรัดรัดกับน้องนะเด้อ แล้วควายน่ะตาแว่อันนั้นบ่แม่นหวะ
ดู แวบสิได้เมื่อเมื่อนั้นนั้นเขาไปน้ำกล้วย ได้ละกล้วยอยู่เสร็จ อยู่เห็นเจ๊โตอยู่บ่ เอาอันนี้กล้วยค่ะเดี๋ยวตามมาดิ โมแมนบ่ อายุน้องน้ำมันน่ะ ไปเบิ่งหรอบ่ เอากล้วยเขาก็บอกไปใส่ ตามมาตามมา โอ้
เขาเกี่ยวขาวบ่หันเบิดได้นี่
พามาเบิ่งบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกครับท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยวิถีชีวิตของบ่าวพันธุ์เวลามาอยู่บ้านสิประมาณนี้แหละ เป็นคนมักแบบ บ้านนอกบ้านนอกนะกับเบิ่งมุมกว้างๆนี่ อันนี้งัวบ่าวพันธุ์นี่นี่ อ๋อ ตัวน้อยๆ อันนู้นน่ะ ของไผ่สันตัวนั้น คือออกเป็นพูดเป็นพูด เนี่ยมันสมบูรณ์นี่ ปีหน้ามีโอกาสได้อีก
มันเป็นตัวตัวเถิกว่านั่นดุมันนะ
ตัวเสือแข็งไงขาใหญ่เป็นไปไงอยู่ ตัวเขาคอไหวปีนะ เป็นตะไลเงินใส่อยู่ แบบนี้แหละพี่น้องอยู่บ้านกะ ย่างคำมากกะ ย่างน้ำงัวน้ำควายเขาคอกเขาแรง บรรยากาศนี่ ทุ่งนา หอมกลิ่นฟาง หอมแบบหอมกลิ่นตอกกับเฟื่องเขาอย่างเงี้ยประมาณนี้เขาไหม้อย่างเงี้ยพวกพี่น้อง
นี่เด้ควายนี่ ควายที่เราหาบ่ตาแว่นี่ ฮะ
อันนี้เขาปลูกไว้ครับ
เอา
ของเรามันกล้วยสามปีนี่กล้วยปีกว่า
ซ้ำกันกับอีหยังสิงหาธันวาอั่นบ่
กล้วยมันใหญ่ตัวนี้นะ
สิงหามันใหญ่กว่านี้อยู่แล้ว
ไอ้สั้นว่า ว่าสิได้ก็ใหญ่กว่านี้หรอ
ตัดไป มันเดือนเนาะ
เต็มบ่ เห็นบ่พระอาทิตย์ตกดินพี่น้อง ชมพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย พระอาทิตย์ใกล้จะรับฟ้า นู่นเป็นทุ่งอะไรวะเป็นกอหญ้าอะไรสวยๆมีดอกด้วยเห็นไหมนู่น ไปถ่ายน่าจะสวยเนาะ ไปไหม ว้าตรงนี้จะโตอ้วนๆอยู่ตัวปี
ที่มันมีแต่งัวเถิกตัวบักหลายๆตัวมันย่างต่อกันเจ้าคิดเบิ่งตินะเฮ็ดโอ้สวย เห็นบ่เฮ้ย
มันหน่อยตัวเดียว
เออ
มันหน่อยตัวเดียวพอดอก
หืม
จับเขียด
ทำไมไม่ให้หนูถ่ายคลิปก่อนค่อยไปจับมัน
ต้นมะขาม ที่นี่มะขามเยอะนะ
เดี๋ยวฉันจะถ่ายมุมนั้นความสวย่
อยู
ความสวยของมันเนี่ย
อยู่ประเทศลาวนี่พี่น้องมะขามนี่มะขามหน้านี่ขึ้นตามธรรมศาสตร์นี่ได้ที่เขา เอาไปขายนี่ ส่วนมากแถวชาวบ้านแถวก็สิเก็บหน้าแดงเก็บแล้วก็ส่งไปขายอยู่ชายแดนไทยลาว น้ำบ่ได้ปลูกนี่ขึ้นเอง นี่อยู่ทุกที ໄດ້ຈັກນາທີລະ
อันนี้สองนาทีที่ตัดไปเมื่อกี้นี่สามนาที
มันตัดเองบ่
นั่งนี่ตัดเลย
ยังพันงัวเป็นไสเออคือบ่เห็นสิพาไปเบิ่งวิถีชาวบ้านเขาตักตักน้ำสางตักน้ำแบบโบราณโบราณ
น้ำบ่อน้ำบ่อ
มันมีควายฟองโอ้แต่ควายแล้วละมั้งมันนอนนะมันมีตั้งหลายโตมันนอนมาเบิ่งน้ำบ่อกันจังย่างไปเบิ่งนี่นี่พามาดูบรรยากาศแดดร่มลมตกบรรยากาศดีๆผู้ว่าฟังดาวเลี้ยงลูกเองตักน้ำเองเฮ็ดงานบ้านเองเด้นี่ครบเบิดได้นี่ไผได้เป็น <laughs> ผัวนี่สบาย
ไอ้ทั้งนี่ของเขาอยู่นี่อยู่เดียวว่าหลวงนี่แหละของอุปกรณ์พวกนี้
โอ้น้ำบ่อน้ำบ่อเขาพูดเอง
ของมาใส่
เห็นบ่ท่านผู้ชมน้ำบ่อแบบธรรมชาติ
ใช่ว่าน้ำแดงบ่แม่นบ่แม่นเนาะแต่ต่างหากเนาะตัวน้ำบ่ได้ขุดเนาะ
น้ำบาดาล
ไอ้น้ำ
เออบ่นึงน้ำมาดานอันนี้นี่จอน้ำบ่
ได้ลูกกูนอน
จออยู่มั้งอันนี้คือน้ำบาดาลภาษาไทยเอิ้นน้ำบาดาลบ่อบาดาลอันนี้แบบเป็นบ่อบ่แม่นแบบเป็นใส่อันนั้นเด้เขาเอิ้นอิหยังวะ
เออน้ำสร้างแซงเหมือน
บ้านเฮาเอิ้นน้ำสางแซงใช้เด้กินได้สวัสดีครับคลิปนี้เราก็มาพามาเบิ่งงัวอีกเก่าพี่น้องมาไล่งัวเข้าคอกอีกคือเก่ากลับมาอยู่บ้านงัวอยู่ฝั่งลาวก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตัวสีดำๆยังอยู่หันสองตัวตกตัวหนึ่งประมาณหกเจ็ดพันนี่พี่น้องคันขายตัวละหมื่นหมื่นกว่าบาทน้อยๆซุ้มแม่ใหญ่ราคาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละแม่สาวนี่ก็สิอยู่ประมาณหลักหมื่นแม่ดำนี่หมื่นน้อยๆซุ้มตัวเถิกก็ตกตัวเจ็ดแปดพันใหญ่เนี่ยในหนึ่งกับหมื่นหนึ่งอยู่กับธรรมชาตินี่พี่น้องธรรมชาติอยู่แบบคันมีสัตว์เลี้ยงได้หลายมีให้หน้าตะกร้าเฮ็ดให้กับพี่น้องเฮาก็บ่ต้องไปอิงตามเศรษฐกิจอิหยังมันมากมายเฮาก็อยู่แบบวิถีแบบชาวบ้านนี่แหละพี่น้องคันเฮาอยู่ได้อนาคตของบ่าวพันธุ์ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็มีทั้งงัวชาวบ้านเขาแน่หลายเจ้า ประมาณสามเจ้างัวนี่งัวอยู่นี่ประมาณสามเจ้า ส่ำนี้ก็ตัวหนึ่ง หกเจ็ดพันพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ ของเพิ่นก็มาผูก เข้ากลางเด้ ไอ้ตัวนั้น ออกมือว่าน ลูกน้อยๆอยู่กลาง ยามมื้อแลงค่ำๆบรรยากาศ ดีๆนี่พี่น้องคือฝนสิตกนี่ฝนตกปล่อยๆจักหน่อยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วปล่อยงัวปล่อยควาย ออนซอนพี่น้อง นี่ไล่เสเดียนี่ตัวละ หมื่นตัวละหมื่นเจ็ดแปดพันนี่ก็ เงินแสนหลายแสนอยู่มากองกันอยู่นี่พี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิต แบบชาวบ้านแบบบ้านคนบ้านนอกบ้านนาเราก็อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับหมูหมาเป็ดไก่งัวควายนี่แหละ นี่ ส่ำตัวลำหั้นก็ประมาณเก้าพัน เก้าพันแปดพันเก้าพัน หมื่นหนึ่งคันใหญ่แน่คันโตงามแน่เป็นตาเลี้ยงซุมตัวแม่ อันนี้ขายไปแล้วนี่ตัวนี้ ตัวนี้ขายไปหกพันนี่พี่น้อง นี่นี่นี่ พัน ก็มีงัวบ่พันแน่เลยก็มีงัว ญาติพี่น้องกันเนี่ยอยู่นี่ สามเจ้า งัวสามเจ้า วิธีแบบ คนโบราณ แต่ยามมื้อแลงก็บ่มีหยังพี่น้อง บ่าวพันธุ์มาอยู่บ้านก็นี่แหละมา ต้อนงัวต้อนควายเข้าคอกเข้าแหล่งคือเก่า ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่บ้านเราก็บ่ต้องอิหยังมากมายเราบ่ต้องไป เครียดไปซีเรียส คนอยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็ บ่ได้อิงกับเศรษฐกิจ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจสิดีบ่ดีมันก็บ่ถึงกับว่าเราต้องไป พึ่งพามันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีเราก็พึ่งพาตัวเราเองแหน่แล้วก็ อิงตามเศรษฐกิจ พื้นฐานแหน่เนาะ ก็มีหลายปัจจัย คนเรา ปล่อยออกเบิดนี่ก็ รถกระบะหนึ่งคันก็น่าสิได้พอได้ขี่อยู่นี่เบิดฝูงนี่ เนี่ยพี่น้อง